นี่ วันนี้เรามาแปลกนะครับมาทางบ้านน้องนุ่นมาแปลกมาก แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย
โอ้ย
เอาปกติเราเข้ามาจากทางนู้นไง เรามา ทาง ลูกรัง
ทางนี้เหมือนเคยมา
สตริงหรือว่าลูกกรุง
ที่รถแห่มาหรือมาทางนี้หรือเปล่า
ลูกทุ่งหรือว่าหมอลำร้อง
ใช่รถแห่มาทางนี้
เป็นประจำจำได้ทั้งตู้
พี่เอียวเพลงเขาเสียมูด
ร้องเดียวนั้นมันไม่ยาก
ใช่ไหม หัวยกหัวน่ะถ่ายกับรถนุ่นไม่ได้
ลำบากก็ตรงเพลงคู่เงาะเงาะ
นนก็อยู่นี่นี่
ใช่ไหม โอ้ยอยู่ทั้งคู่เลยค่ะ
อุ้ยเขาเป่ากลอง
เขากำลังสวีทกันเลย
กำลังสวีทกันเลย
เฮ้ยอายเดไม่กล้าเจอหน้า
สวัสดีค่ะ
เรามาปล้น เฮ้ยไอเสื้อลาย เสื้อลายเดินมานี่เลยเสื้อลาย เฮ้ย ยังไม่เห็นอีกยังอีก มานี่เร็วมานี่เร็ว เสื้อลาย เสื้อลายยังนิ่งอีก เสื้อลาย เออ
พักทำไม
เอ้าไม่เป่าอ่ะ
ช่างเอียวบินลงไหม
เอ้าเอ็งรู้ว่าพี่ปิดเองก็ไปเปิดวะ
เอาพี่เขาไม่ปิดลงท้องเดี๋ยวมัน
เออไอ้นี่
หรือช่างเอี่ยวมันจะไม่เสร็จนะ เออมันจะไม่เสร็จ
ไปแกล้งเขา
ดู พักลมปั๊มลมก่อนปั๊มลมมันเหนื่อย ทำไมต้องใส่แมสอ่ะ
ติดโควิด
ติดโควิด
มาไงก็เลยกลัวติดโควิดป้องกันไว้ก่อนช่างเอี่ยวมาจากยาย โอ้ยช่างเอี่ยวอ่ะ โอ้
เอ็งว่าอะไร
ข้าเจโบเด้อจะบอก
เอ็งว่าอะไรในนั้นอ่ะ
ตามข้าแบบใหญ่มาก เฮ้ยโดนรถ โอ้
เฮ้ยนนท์
มันเป่ากองมันเป่าอะไรนะ
เออเอ็งเป่าอะไรเอ็งวิ่งกี่วันพวกเอ็ง
เอาก็เป่าทุกวันตอนเย็นเนาะ
เอาอะไรเป่า
เอาปากเป่า
นายเป่ายังไง
เดี๋ยวช่างเหี่ยวสลบ หนีดีกว่า โอ้ยช่างเหี่ยวชอบแกล้งอ่ะ ไปดีกว่า
ไปไหน
ไปแล้ว
นนท์ทำไมมันฝุ่นเท
อ๋อมันฝุ่นอ่ะ
ฝุ่น เอ็งต้องไปเป่าอยู่ข้างนอก
มันไม่ได้ฉีดเป่ากองนะมึง
พวกเอ็งมาจอดรถอย่างเงี้ยแทนที่จะให้ลมมันระบายแล้วเอ็งเป่าง่ายๆทางลมมันไม่มีเข้าพอเอ็งเป่าอย่างงี้ปุ๊บลมมันไม่มีที่ระบายออก
ก็ไม่อยากให้มันระบายออกไง
เอ็งต้องไปอยู่นู่นนอกนู่น
เดี๋ยวฝุ่นชาวบ้านเขา จะโดนบ้านใคร เดี๋ยวให้ที่เดียวตรงนี้เลย
ให้น้องแคทเป่าให้ไหม
ใช่เอียวมาจากไหนใช่เอียวตามรถพ่วงไปใช่ไหม
ใครบอก
ตามรถ
ไม่ใช่เลย
หนูเห็นรถพี่ปูวิ่งข้างหน้าแล้วก็
รถใครนะ
รถพี่ปู
รถพี่ปู
หนูสั่งน้ำยามาขายอ่ะ
ใช่ไหม คนนี้นะ
คนนี้คันข้างหน้า
ผู้ชายนี่ใช่ไหม
โอ้
รถของเขาเอง
คันสีเหลืองยังไม่ได้
คันสีเหลือง และคันเมื่อกี้ล่ะ
ของ ไม่ใช่ของเกอ่ะ ใครมา
สวัสดีค่ะเจ๊จ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไม
ไปมาสั่ง
มาลุงมา มาซื้อขนมมา
ออกไป
มา
ลูกหนูไล่แล้ว
ออกไปไหน เฮ้ย
ไป
ทีมงานอะไร อุ้มลูกถ่ายคลิป สุดอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
สู้มากเลยนะเพื่อยอดวิวเอา สู้มากเลยอ่ะ ไป
ไป
เห็นไหมเดียวนะ
ดูอ่ะอันนี้ก็อุ้มลูกถ่ายคลิป อันนี้ก็อุ้มลูกถ่ายคลิป
ถอยอย่างนี้เลยถอย
มานี้เองจะไปไหนแคท เอาเองจะกลัวอะไร มานี้
ไป ไปออกไป
อันนี้ไม่กลัวกล้อง
เจ้าของบ้านเขาไล่
ตายมาหาลุงมา
ไม่จบเลย
เร็วๆแม่หนู
ชีน่า ชีน่า
ทำไมแมบใช่ล่ะ แมบเหมือนนี่เดี๋ยวลุงจะดึงให้
อย่าทำหนูมาสิ
ลูกใครวะ ฮะหนูลูกใคร
ให้หนูมันก่อน
อันนี้ช่องไหนนี่ ช่องไหน
วิทำไมเองดำเพราะ
เน่ ปรับมันก็ได้ตัว ช่องไหน
ช่องแม่นันแม่น้องไอติม
ฮะ
ช่องแม่น้องไอติม
แม่น้องไอติมชื่อช่องนะ แม่น้องไอติม
เกมโมมาเลย หนูซื้อกางเกงแล้วหนูก็ใส่ไม่ได้อ่ะอุ้ยพี่อะซื้อมาตั้งนานแล้วพี่เพิ่ง
อย่ามาเจ้าอย่ายังมาหาคอย
อันนี้ก็เอสเหมือนกัน
ผมจะเป็นคู่อริเจ๊โบนะครับ เป็นคู่อริกันเจอกันไม่ได้คู่นี้
แบบไหนตรงไหนตรงนี้ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ ติด
เอายืน
ไอ้เนี่ย
เอาสี่สาวยืนถ่ายรูปหน่อย
นี่พี่สะโพกใหญ่
ติม หนูใส่ได้
ยิ้มยิ้ม
ติมยิ้มด้วยยืนจีจ๋า
บริจาค
โอ้ถ่ายคลิปให้มันเสร็จก่อนวะ
ยืน
ถ่ายที่หลังไม่ได้โอ้ ยังไม่ได้
นุ่นมีห้องน้ำไหม
ฮะ
มีห้องน้ำไหม
ห้องน้ำเข้าไม่ได้
ครับ
ส้วมเต็ม
ทำไม จริง
เข้าได้เข้าได้
พี่ปวดตด
โอ้ย ไปที่เหนียง ใจโบไปแล้ว โอ้ยโบไปแล้วอ่ะเห็นไหม
ไอ้นั้นราวไฟใครนั่น
ของหนูอย่ายุ่งนะ
เฮ้ย นี่นะ
ยังไม่เสร็จรอป้าย
อู้ ส่งอะไรนี่
ส่งแบบไม่เหมือนชาวบ้าน
เอ็งไปโดนกิ่งไม้ก็ไปหมดแล้ว
แม่ไปหลอกให้จังตุนอ้อย
ไม่เอาเสื้อด้วย ไม่ยอมมาถึงนี่แล้วนี่
ส่งอะไรวะนี่
เอาด้วย เอาเสื้อด้วย
มันมีป้ายมีอะไรไหม
มีป้ายไฟ
โอ้
เอ็งไว้เกาะกิ่งไฟบ่นี่เอ้ยกิ่งไม้บ่
อันนี้หมวกของน้องนุ่น หนูจะรู้ไหมหนูจะทำยังไงหนูจะติดใบมีดอัตโนมัติ <laughs> พอถึงก็หนูก็จะกดสวิตช์
ดู หนีไปล้างจานเฉยเลย
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา ไหนแก
แกไปล้างหม้อข้าวเตรียมเราแล้วนั่นน่ะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ลูกหนูจะร้อง
ออกไป
เกี่ยวเลยเด้อ
มาที่ไรชอบแกล้งเจโบนะครับเจโบนี่โดนประจำเลย
ลูกหนูโดนประจำว่าเหอะ
สวยนะ
ให้
อะไร
เดี๋ยวพี่ใส่ไม่ได้บริจาค
ไอ้แคท ของมากเอง
จริงคนยังคืองามแท้
มีอีกไหมอะอยากกินมะม่วงตั้งนานแล้วอ่ะ
มะม่วงข้างบ้านแม่
สมน้ำหน้า ไอ้นี่เขาให้ FC
ใช่ดูน้องอยู่
น่ารักใช่ไหม
พ่อเจ้าละพ่อเจ้าละ
อย่าง
บอเดี๋ยวปิดเลยจะบอกฟัง
เออพี่อย่าสมัครเจโบอ่ะ
เออไปหุงข้าวเสร็จไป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  ไปเร็ว เฮ้ย เอานุ่นเขาให้หลอดไฟอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ของนนท์จ้ะ
อันนี้ของนนท์ วิหลอดไฟอะไรเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นไฟเจ็ดสีไง
หลอดกระพริบกระพับนั่นแหละ
ก็นี่แหละที่เขาวิบวับวิบวับผู้หญิงเขาก็จะเข้ามาทัก
ถ้าพี่ไม่จ้ามันจะอยู่กับพี่อยู่พี่เล่นจ้ามันแล้วมันจะกลัวพี่ตลอด
เจาะ นี่ไงเจาะ
กลัวพี่ตลอดชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เจาะแล้วก็ใส่นี่ข้างในครับแล้วก็ใส่กาว
พี่ วัวหรือเปล่า
นี่ใส่งี้
ต้องเป็นกระทิงนะหนูว่า
ใส่งี้ครับ นี่
กระทิง
โอ้สุดยอดมากไอ้นี่ใครทำนี่
พี่นกไง
นกอีกแล้ว
ทำให้
ดูว่า โอ้สุดจัดนะ
แกก็เปิดไฟนี่แกนั่งทำอยู่คนเดียว
โอ้ ไปไหนวันนี้
ตลาดยะโสเดี๋ยวก็มาแหละประมาณทุ่มหนึ่ง
วันทุ่มหนึ่งก็มา
อุ้ยดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้าแล้ว
ยโสธร
เออทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เอามีดให้น้องบอกมะม่วง เอาไปขึ้นรถแล้ว
เอา
เอาน้ำพริกเข้าไปทำไม
เขาให้กินตรงนี้เขาไม่ได้ห่อกลับบ้าน
หมอนี่แหม
พอแล
เขาไม่ได้ห่อกลับบ้าน
้ว
ไป
ยังไม่หิวนะ
พาน้องแคทมาหาน้องนุ่นนะครับวันนี้
สาวแคทกับสาวนุ่นมาเจอกันครั้งแรก
เขาคง จะคิดถึงกันมาก
แม่ให้กินได้หรือไม่ได้ห่อ
ป้าคือนักเลงแท้ให้มีดน้องแหม เจโบ
ห่อ สีห่อเอากระปุกนั้นแม่เลย แม่ให้กระปุกไหม
เขาให้ห่อได้พี่เอียวน่ะ
ดู
เขาบอกว่าห่อได้เขาจะเอาอยู่
อะไรมาถึงบ้านเขาก็จะห่อนู่นห่อนี่กลับบ้าน
เอามีดพี่มาเอากระปุกนั้นพี่มา
นักเลงค่ะ
เพื่อเอาไว้ป้องกันเด้คนงามเด้ต้องป้องกัน
แม่บอก
ไผ่งาม
ตะไคร้เหรอ
ตราอะไร
ตะไคร้ ตะไคร้ไม่ใช่น้ำพริก
อ๋อตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้
ของฝากจากเจโบนะคะ
เหมือน
เอากระปุกเก่า
ลิงได้ของกลับบ้านอ่ะ
ไปกลับบ้านได้แล้ว
ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ